เออมาเด้อกินสมนทงกันมันี้มาเห็ดเบียกอยู่บ้านหลาดเมืองสุขุมวิทแข่งเจอมภสังหัวที่สองปัญญานงหวงนอนพอบ้านผักเห็ดแจวมะขามขุยผักขยะแก่ปลาแดกคือลาปลาแดกปลาซิวก็เห็นปลาซิวตำมุนบอสโมหิสเสร็จต้นโมหิสเสร็จต้นบอกพ่อบ้านตักต้นมาทำไมบ้านลักกินเผาแล้วไม่คุยต้นแรกอ่ะเนาะ ยาไดด์ำนะหนีนะ้ก็ดีเลยพอ่น้อเสียบด้วยแกวด้วยเสียบไรเสียบไรพี่นอ้องดั้หของรานอย่างบนี้อเล็เพชรแบบนี่กรได้บผ่านเฮ็ดเอาประเด็กเอาเอาผักกระเนงรย่งกรน,นจังกัดหมักค้ามใส่ก็ไดใส่สองแบบเน้นเด็ฟังงงงค้าม มีปักหน่อยนี่แสบแสบต้องกันเด้อดูอยก่อนสองคนแหละกินก่อนทิมงานยังค่ะมาด้วยทุกคนให้ไหนกินมันลงก่อนนะวันนึงก่อนจะกินอาหารเพชรยังสิตกิน ของห้องทองนขนมบ้ขนาดนี่ปั๊บขามันก็สมโเห่งเนาะก็ดีเนาะพอายอยู่แต่พุกเกาแล้วคือเมัน คนถ่ายนะเขาเกี่ยวเขาแล้วมันอ็จะแก่ซ้ำนน่ก็ถือว่าดีแล้วมีแต่ตาแทนไม่แก่แกงเซ่ยงกระแสบพักกันยงประเหแกงแกงเส่นมั่ยแกงปลาแกงเส่กระดุมงูก็ะแสบกันนะพักกแยงแกงสมกระดุมงูเซ่พกกัยงแสบแกงทมไมสมแกงทำไมสมพักกัน ก้นบ่มากคนกันอย่างแบบแท้ไหมก่ามาเคยไปอีตูอืแล้วบ่มากน้องทำผมมีไปอีตูแลมม้วคยแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังมันแป๊บนึงว่าซั่นแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อทุกคนมาเด้อเพื่อนๆอยู่เส้นย,ยู่ซ้ายกิน

มาเด้อมาเด้อกินสมน้ำเจี๊ยหลาเด้อทุกคนนายบานเผันแตงมาหายปอบกวัวเผันแตงมาหายยู่วัดแตนี่กินอยู่วัดวัดบ้านถาน่านเมืองสุกุมะโลงมาเห็ดเหียกอยู่ทางสุกุมะหน้าทางราชการ,รเป็นทีมง่า,งงงายถ้าัข่งง่ายคือลองไล่แตก้่นน้ำไล่แตก้่นทุกคน โอเคพี่น้องอันยินเสียงโสเสกขมาเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่วัดเจ้าต้องสียเอาให้เ่อบรรจุบานถ่ายเมื่งสุกุม่าเก็บข้อมูลพระสกปรรจงวันอยู่บานถาดผู้ที่เป็นมือที่หกเดี๋ยวมัน บริษัทเอาหูนะหูตาให้เบื้งนู่นเดี๋ยวเพลินเฮ็ดมาสองผ่าผนได้พี่น้องจะเอาให้เบิ้งเด้อบ่ได้ตัวเด้อเพลินเฮ็ดมาให้เบิ้งสองผ่ากุ้มไหวเบื้องนีนึ่งกุ้มไหวยาไม่งวันตนุลเฮ็ดมาสองผ่าอกุ่มไหวทีมงานหนึ่งอีกกินกับมากินอยู่ผ่าเนี่ยทำหนองซาวาอย่างเงี้ยซาวทำางานน้ำกัน น่องสาวลูกสาวล้านสาวบาบก็ว่าไปนี่ในกป๋าก็ติดตามก็ไลค์ก็แชร์ในเรื่องทุกคนเนอะ เป็นกำลังใจเจ้หล่าเนวน้องเหตุเบียอยุ่เมืองมาทางนันนฐการก็กินพระเทียวเจ๊หล่าสเนลสปปกลาวเด้อเพื่อนๆฝั่งไทยก็เส้นเดียวกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาคำได้เยอะๆร่ลำรวยร่ลำรวยสุขสุขคนเด้อทุกคนเด้อฟังล่าคือการคอให้ร่ำรวยร่ลำรวยหางมีเข็มแข็งถือหวยรวยสับเด้อ tâm thư để việc đó con Kè ngọn Bắt ừ. ừ. cái nhẹ con Tốt thải ừ. like like. Cái này cái này hả bố mặc Bố mặc xe này bắt cái con มนมางาน้วกินน้ำหนังจะเอาให้เบิ้งผาบกันเดี๋ยวเข้ามาหนังเนาพบานขาดาน้องสุกุมนะ,ะบนบ่หนัดปวดปวดยบาย